สวัสดีครับ มาตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ไหมนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้ คราวนี้เป็นฟังก์ชันนี้นะครับ hx เท่ากับ4ลบ x กำลัง2อย่างที่บอกไปนะครับ กราฟโดยทั่วไปก็จะมีเส้นตรงกำลังสองเพื่อเป็นพาราโบลาหรือว่าเป็นรากนะครับ ถ้าเป็นพาราโบลาเนี่ยกราฟก็จะอยู่ในรูปประมาณนี้นะครับ ไม่หงายแบบนี้ก็คว่ำแบบนี้นะครับ หรืออาจจะเลื่อนไปขวานะครับ เลื่อนไปซ้าย หรืออาจจะเลื่อนขึ้นไป หรืออาจจะลงมาอย่างนี้นะครับ แบบไหนก็ได้ ขึ้นอยู่กับตัวเลขที่เอามาคูณมาหาร ทีนี้ถ้าเกิดตรวจสอบ เราก็จะเห็นเลยว่าถ้าลากเส้นแนวนอนเนี่ยตัดปุ๊บมันก็จะตัด 2 จุดแน่นอนนะครับ ตัด 2 จุด ซึ่งก็แปลว่าไม่เป็น1ต่อ1นะครับ แทบจะไม่ต้องคิดเลยนะครับ ก็นี่เป็นการตรวจสอบแบบแรกนะครับ ก็คือการลากเส้นก็วาดกราฟขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าให้วาดกราฟจริงๆของอันนี้ก็คือ สมมตินี่เป็นแกนนะครับ แกน x นี่แกน y ครับ เขียนสลับที่กันหน่อยจาก4ลบ 2x ลบ x กำลัง2เนี่ยก็จะเป็นลบ x กำลัง2บวก4นะครับ ในรูปของพาราโบลาถ้าย้อนกลับไปเช็คดูหน้า x เป็นหน้า x กำลัง2เป็นลบเนี่ยก็จะแปลว่าเป็นพาราโบลาคว่ำนะครับ บวก4ก็แปลว่าเลื่อนขึ้นไป4ช่องนะครับ ก็ขึ้นไป 1 2 3 4 แบบนี้แล้วก็เป็นพาราโบลาคว่ำอย่างนี้นะครับ ก็ลากเส้นเช็คว่าเป็น1ต่อ1ไหมก็ลากปึ๊บก็แปลว่าตัด2จุดตรงนี้ที่1ตรงนี้ที่1ก็แปลว่าไม่เป็น1ต่อ1ซึ่งก็แปลว่า y ค่าเดียวเนี่ยเช่น y เป็น4เงี้ยมี x 2ค่าเลย อาจจะเป็น64กับลบ64อะไรประมาณนี้ครับ สมมุติ ที่มาลองตรวจสอบอีกวิธีหนึ่งคือการสมมุติค่านะครับ ลองสมมุติ x ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ว่าได้ y อะไร ก็ผมลอง2แล้วกันนะครับอ๋อไม่เอา2นะเอา3 3แล้วกัน hx เท่ากับ4ลบ ผมให้3กำลัง2นะครับ ก็จะได้4ลบ3กำลัง2ได้9 9 4ลบ9ได้ลบ5ก็แปลว่าถ้า x เป็น3เนี่ยได้ y เป็นลบ5นะครับ ทีนี้ลองดูอีกอันหนึ่งสมมุติถ้า y เป็นลบ5เนี่ยจะได้ x ตัวอื่นหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ x ตัวอื่นเนี่ยแปลว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่1ต่อ1นะครับ ผมก็สมมุติให้ y เป็นลบ5ลบ5เท่ากับ4ลบ x กำลัง2ครับ ตามนี้ ก็4ไปลบก็เป็นลบ5ลบ 4 เท่ากับลบ x กำลัง2ลบ5ลบ4ก็เป็นลบ9เท่ากับลบ x กำลัง2เอาลบ1หารทั้งสองข้างก็เป็น9เท่ากับ x กำลัง2เพราะฉะนั้น x กำลัง2เท่ากับ9นะครับสับที่กัน x กำลัง2เท่ากับ9เนี่ย x ก็เป็นได้2ตัวก็คือเป็นได้ทั้ง3และลบ3นะครับ x เท่ากับ 3และลบ3นะครับดังนั้น x ก็เป็น3ก็ได้นะครับ แล้วเป็นลบ3ก็ได้เราจึงเห็นว่า x เนี่ย จับคู่y เนี่ยเกิดจากการจับคู่2ตัวเลยทั้ง3ทั้งลบ3แปลว่าอย่างเงี้ยไม่เป็น1ต่อ1นะครับ เป็น2ตัวมาคู่กันนะครับก็เช็คได้2แบบนะครับวาดกราฟแล้วก็ลากเส้นแนวนอนหรือว่า สมมุติค่า x ขึ้นมาพอได้ค่า y ก็ลองมาหาดูซิว่ามี x ตัวอื่นไหมถ้ามี x ตัวอื่นก็ไม่ใช่1ต่อ1นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่งครับสวัสดีครับ